ชื่อแล้วก็มีที่มีตำหนิสเนเนี่ยชม้นทางไหนอันเดียวกันนั่นแหละมเขาทังไหนสอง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 ังสองสองสององสองสอองสองสองสองอยองสองสองสอองสองสองอองรององสองสองส่องอสอองอ

งแต่ข้างไหนท้งแต่ข้างไหนท้งแต่ข้างไหนทั้งไหนนั่นแหละตามพาเลี้ยงือเลยนะคะิะงาเลี้ยงไปเลยค่ะมีคนมาต้อนรับแล้ววัสดีครับวัสดีครับวัสดีค่ะ

ไปไหนครับไปหัวยาล้ว,วมแสกล้อแสกอยู่ใกล้นะน้ำเหรอ ่งอีกตายแล้วไปไหนไม่ได้ตายออกได้ทางเดียวออกได้ทางเดียวหนีไม่ได้หนีไปไหนไม่ได้ตอนดึกตายแล้วแอลคฟนเศษสองตหนีไปไหนไม่ได้แล้วมันติดไม่นะบุยอ,อ๋อตายแล้ว เดีกน้าเราลงน้ำไปเหรอลงไปไหนยังเงี้ยมันไม่ถ่ายไม่ถ่ายเพราะใกล้จะถึงเวลาแล้วมันายอยู่บ้านหกโมแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้่จอดแดดออกทานี่หรนี่นไงนี่พวกแสก โพงแสงหนึว่าดิหนึ่งรือสอนี่สโพรงแสสออยู่นีหรกั้โ่งแสกหนึ่งอยู่ไหนอ่ะเดกว่าหนึ่งกับสองติกันะลอ๋อหนึ่งกับสองนี่นะหนึ่งกับสองพี่หนึ่งหนึ่งงนี้สองงนู้ เปิดห้องเลยครับมีคนเปิดห้องใเลแล้วเปิดห้องแล้วครับอ่ะเปิดไปเลยเปิดไปเลยเข้าห้องลันอ่ะเปิดตรงไหนเข้าห้องนอนอเปิดไปก่อเปิดได้เพื่อนอ่ะเจ็บเจ็บปวดท้องก่น